สวัสดีครับ หลังจากที่อู้ไปอัปเดตนู่นนี่นั่นมา สอง วันนะ วันนี้กลับมาเล่น argostar ต่อครับ ตรงนี้มือแรกครับ เรามีเป็นไอ้ Golden Land นะครับ เราก็แปะก่อนเลย แล้วก็ใช้ text search ครับ เช็คของนะครับ ว่ามีอุราระหรือเปล่านะ อันนี้ แปดร้อย ครับ จะ search เป็นลุงทองขึ้นมา อันนี้โดนเป็นไอ้เพิร์ดนะครับ เพิร์ดก็ห้าม search ใช่ไหม แต่ว่าเราใช้ใบนี้เป็นใบล่ออยู่แล้วครับ เพราะงั้นไม่เดือดร้อนนะ ปล่อย resolve ไปเลย และทีนี้เข้าที่ของจริงบ้างครับ ตรงนี้มี search นรกนะครับ ใช้เลย ถ้าโดนอุราระซ้ำนี่น่าเจ๊งน่าดูนะ เราก็ search ครับ search เป็นอาด้าครับ ตามสูตรนะ เอาไปเล่น แล้วก็ summon ไปเลย ตัวที่ฝั่งข้ามไม่น่ามีอะไรละ ตรงเสร็จปุ๊บ เอฟเฟกต์แรกครับ active นะ แล้วก็ไม่เชอะไรครับ เราไปต่อครับ เอฟเฟกต์สองเลย รีมูฟออกครับ สเปรย์สองตัว ตัวนี้เราก็ตั้งเป็นบอร์ดปกติของเราเนาะ ออกเป็นม่วงครับ แล้วก็เรียกตัวหนึ่งออกเป็นแดง เดี๋ยวไอ้ดันขึ้นไปเรียกกระต่ายนะ แล้วก็ตรงนี้ครับ อ่า ตรงนี้ทำอะไรต่อดี ใช้ เดี๋ยวใช้สีม่วงแล้วกันนะ ม่วงดันขึ้นไป ใช่ ตัวนี้เอฟเฟกต์ม่วงครับ กดเทคเลย แล้วก็ทิ้ง field ครับ แล้วก็สเปรย์นะ สเปรย์เสร็จปุ๊บจะได้ search field ขึ้นมาแล้วค่อยแปะ field เล่นต่อนะ แล้วก็ อาจแย่ละ field ไม่อยู่นะ ตรงนี้ อ่า list ใหม่ละมั้งนะที่จัด field มาใบเดียวครับ ก็ไม่ได้เล่นมาสองวันนะ มัวแต่ไปอัปเดตข่าวครับ ทีนี้เริ่มแย่นะ เพราะว่าถ้า field ไม่อยู่เนี่ยเราจะรีของกลับมาไม่ได้ครับ แต่ว่า มันก็ช่วยไม่ได้นะ ตรงนี้เดี๋ยวเราเอาเป็น เอาเป็นอาด้าแล้วกัน อาด้ามาถือไว้ก่อนนะ อย่างน้อยเราได้โยนปุ๊บแล้วลดพลังฝั่งข้ามได้ ตรงนี้ไม่เป็นไรครับ ไปต่อครับ เอฟเฟกต์แดงเลย ดันตัวเองขึ้นไป แล้วก็ ลิงก์ต่อครับ ออกเป็น น่าจะออกเป็นกระต่ายนั่นแหละ ตามสูตรนะ กระต่ายไว้ก่อน แต่ว่าของเราจะเหลือน้อยมากๆนะ เพราะตอนนี้โดนตัดไปเยอะ ไม่โดนตัดอีกทำตัวเองทั้งนั้นนะ เป็นกระต่ายครับ แล้วก็เฟกกระต่ายเลย เอาเป็นแมงมุมมาแปะข้างหลัง ตอนนี้แม่งโยนแม็กซี่ครับ แม็กซี่เก็บไว้โยนใส่ฝั่งข้าม แมงมุมครับ มาเซฟไว้เลย และที่ก็มีเป็นแองเจิลเซจูนะ ตัวนี้ทำอะไรต่อไม่ได้ครับ ผ่านเลย เดี๋ยวพอเธออีกฝ่ายปุ๊บเรามีแมงมุมนะ เดี๋ยวเช็คไปเลย ตัวนี้เดี๋ยวดอเฟกครับ เชนหนึ่งปุ๊บใช้แม็กซี่ครับ โยนไปเลยนะ ปาอัดไปก่อนเลย อ่า แล้วก็เชนต่อครับด้วยแมงมุมนะ ขึ้นไปตั้งไว้ก่อน ถ้าฝ่ายข้ามเล่นปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวแองเจิลเซจูครับ ได้ตามขึ้นไปได้ รีซอฟเลย ก็สเปรย์ครับขึ้นไป แล้วก็ตรงนี้ยังไม่ได้ทำอะไรนะ เม็ดหนึ่งครับ ฝั่งข้ามไปเด็กอะไร อันนี้เป็นเศษนะครับ ก็เป็นบูอายนะ ก็บูอายข้อนี้ค่อนข้างเยอะครับ แต่ว่าแม็กซี่เราปาไปแล้วครับ คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไร ตรงนี้ถ้าเราจะเปิดแองเจิลเซจูครับ เพื่อใช้แมงมุมระเบิดทิ้งมันก็ได้อยู่ แต่มันจะไม่ค่อยคุ้มนะ เพราะว่าเดี๋ยวกระต่ายได้จิ้มหลังใช่ไหม ถ้าเกิดเขา run combo ประมาณหนึ่งอะตรงที่ field จะเล่นปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยปักปุ๊บ แล้วก็ได้จิ้มมอนด้วย แล้วก็จิ้ม field ด้วย ตรงนั้นน่าจะคุ้มกว่านะ แล้วก็มีเป็นแองเจิลเซจูคอย negate summon ได้ด้วยนะ อย่างนั้นน่าจะดีกว่านะ เพราะงั้นตรงนี้เราปล่อยไปก่อน ฝ่ายครับ search ครับ search เป็นเมเดน เมเดนก็ไม่น่าจะมีอะไรนะ เพราะเขาถ้าเขาจะเล่นต่อก็เล่นต่อนั่นแหละ ทำอะไรต่อไหม ใช้ตัวนี้หลุมไม่น่ามีอะไรนะเอาตัวนี้ฝั่งข้าม เข้าที่ main phase ครับเอาผ่านเลยนะไม่เล่นครับก็น่าจะเกรงใจแม็กซี่เราแหละตรงนี้มัน chain ได้ครับแต่ว่าก็ยังไม่ต้องใช้แหละเก็บไว้เล่นตอนที่ต้องใช้ดีกว่านะ ตัวนี้เข้าเธอครับโจดีกว่า อ่าได้ขี่ม้าครับขี่ม้าก็ถือว่าดีใช้ได้นะตัวนี้เดี๋ยวเรา run ไปเรื่อยครับ เป็นหนึ่งครับ ใช้เป็นไอ้ golden ก่อนครับเอลแลนนะจ่ายแปดร้อยครับ search ตัวนี้ ถ้าเกิดเป็นโจรสลัดใช่ปะมาก่อนมันก็อาจจะดีเหมือนกันมั้งเพราะเดี๋ยวเราจะต้องทิ้งมือนะเพราะว่าตรงนี้เป็น ไอ้นี่ก่อนแล้วกันโจรสลัดนี่แหละเอาขึ้นมาก่อน แล้วก็ยังไม่ต้องเปิดอะไรครับใช้เป็นอาด้าลงไปเลย แล้วก็เอฟเฟกต์แรกเนาะ แล้วก็ไปต่อครับเอฟเฟกต์สองอาด้าเลยไปอีกสองตัวครับ อันนี้ด้วยความที่เป็นลิผสมครับมันก็เหลือน้อยนะเหลือแค่ม่วงกับเขียวครับพอแดงมาใส่มาแค่ตัวเดียว ก็อาจจะยังไม่ค่อยชินครับก็เลยแบบนิดๆหน่อยนะ อ่ะตัวนี้เราไปต่อครับเอฟเฟกต์ของม่วงเลย ทิ้งมือครับก็ทิ้งไอ้โจรสลัดเมื่อกี้ครับเพราะเดี๋ยวเราจะ end phase รีมูฟแล้วเอา elixir มาแปะได้ ม่วงขึ้นครับแล้วก็จะได้ search การ์ดหนึ่งใบขึ้นมือตัวนี้ของไม่เหลือแล้วครับถ้าเกิดเรา search เป็นเบสบอลขึ้นมาก็เลยไม่ได้อะเพราะงั้น search เป็น Giant Slayer ครับ ตัวนี้แมงมุมครับทำลายการ์ดหนึ่งใบระเบิดไอเศษนี้ทิ้งไปแล้วครับ ไอตัวนี้เราเดี๋ยวเราลุมตีนะ ตัวนี้ก็ยังไม่ทำอะไรครับใช้เลย search เป็นนักรบหนึ่งตัวครับก็ search เป็นเบสบอลขึ้นมาครับ แล้วก็มีเพื่อนอยู่ครับ normal ได้ normal ซ้ำไปเลย อาทีก็ใหญ่ครับเซตนี้ก็น่าจะยังไม่หมดนะแต่ว่าก็คงเป็นปิ่มๆแหละตัวนี้ก็ ไม่ต้องทำอะไรครับเรา cancel ไปเลย พลังน่าจะพอใช้ได้อยู่ตัวนี้เราเข้าไป turn เลยครับ อ่ะตีนะ ตอนนี้ ไม่แน่ใจนะว่าติดอะไรครับตีไม่ได้นะตีไม่ได้ตีไม่ได้ก็ ยังไงนะ ทำไมนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูทีหลังแล้วกันตีไม่ได้ก็ไม่ตีครับช่างมันไม่ตีตาหน้าก็ได้ แล้วก็ main สองเลย เซตเป็นขี่ม้าครับ เพราะเดี๋ยวเรามีไอ้นี่ป่ะ elixir ครับเครื่องมาเซตตอนจบ turn นะตัวนี้ไม่มีอะไรให้ทำละมั้ง ลิงก์ต่อก็ ไม่รู้จะเป็นใครนะ แล้วก็ยังไงดีไม่เอาแล้วกัน ไม่น่าจะเหลืออะไรทำแล้วเราก็ ผ่านเลยไหม ผ่านเลยแล้วกันนะแล้วก็ end phase ครับเอฟเฟกของโจรสลัดที่ตกหลุมเมื่อกี้นะ รีมูฟมันเอา elixir มาเซตครับ แล้วก็เซตเป็นใบสเปรย์พ่อครับ เดี๋ยวพอตั้งหน้าปุ๊บจะได้มีพ่อปุ๊บแล้วก็เปิดมาขึ้นไปทำลายการ์ดได้ด้วย ผ่านเลย อ่ะตรงนี้ draw phase ครับใช้เป็น elixir ครับสเปรย์มาก่อนเลยนะ โหฝั่งข้าก็มีแม็กซี่นะถึงว่าเขาถึงยอมนะแต่ก็น่าเสียดายนะเมื่อกี้ damage มันก็ไม่พอให้ตีปิดอยู่เดียวถึงจะยังไม่แน่ใจว่าทำไมถึงตีไม่ได้แต่ว่าช่างมันแล้วกัน ตัวนี้สเปรย์พ่อครับเอาพ่อมาตั้งกันนะเอามานอนรับ damage ไว้ก่อน เราได้เปิดขี่ม้าได้ด้วย แต่ตรงนี้โดนแม็กซี่ครับมันก็ค่อนข้างเสียเปรียบนะอย่างที่บอกครับว่า deck เรามาโดนแม็กซี่ใน turn ตรงเนี้ยฝั่งข้ามเนี่ยลำบาก ตัวนี้เป็น Maiden ครับทิ้งเลย ตรงนี้ก็ยังไม่ต้องทำอะไรก็ได้มั้ง รอ ยังไงดี อันนี้แปะเป็นแผ่นป้ายครับแผ่นป้ายไม่น่ามีปัญหาครับเดี๋ยวเราดันปุ๊บใช้กระต่ายระเบิดแผ่นป้ายทิ้งก็ได้แมงมุมก็ระเบิดได้เพราะงั้นไม่มีปัญหา ตัวฝ่ายข้าไปต่อครับเป็นเวทชุบนะเวทชุบครับตรงนี้ ก็ ไอเนี่ยม่วงมันดันลงมาใช่เพราะงั้นไม่ไม่มีอะไรนะก็ไม่ต้องเอาก็ได้เรา cancel ไปก่อนเลย แล้วก็แผ่นป้ายครับ chain ต่อนะอันนี้จะเป็นเซตเวทกับดักนะ ตรงนี้ ก็ ยังไม่นี่มั้งไม่เห็นจะมีอะไรเลยนะเราดูไปก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยไปตัดจงจังหวะสำคัญ แล้วก็ตรงนี้ครับไอ ไอเจอร์เซจูครับมันขึ้นไม่ได้นะเพราะเราใช้ elixir ไปแล้วมันจะขึ้นได้แค่ขี่ม้าตัวเดียวครับ ตัวนี้ resolve เลย เอาเป็นม่วงดันลงมาก่อน จะมีช่องเยอะๆ แล้วก็เป็นวิเชตนะครับ แล้วก็รอสั่งชุบแฮะชุบบูไอหนึ่งตัว อ่ะทีนี้ตรงนี้ Maiden ครับ Maiden จะขึ้น เราก็ cancel ไปก่อนครับเดี๋ยวค่อยหาจังหวะมาบอกครับแล้วระเบิดแผ่นป้ายทิ้งได้ได้อยู่ตัวนี้ฝั่งข้ามขึ้นมาครบแล้วครับเราใช้ขี่ม้าครับขึ้นไปเลย แล้วก็ทำลายการ์ดหนึ่งใบครับทำลายการ์ดหงายครับตรงนี้เราทำลายเป็นไอแผ่นป้ายนี้ทิ้งไปเลย แล้วก็แม็กซี่นะก็จุดรัวๆครับตรงนี้เรา chain ต่อครับเรามีแมงมุมกับกระต่ายเนี่ยเราใช้แมงมุมไปเลยก็ได้เพราะว่าแมงมุมทำลายการ์ดหนึ่งใบครับกระต่ายมาวัด per turn นะแมงมุมได้เรื่อยๆครับเราก็จิ้มใบเซตเลยวิเชตเนี่ยจิ้มทิ้งไป ฝ่ายข้ามก็น่าช้าลงนิดนึง ส่วนกระต่ายช่างหัวมันนะไอสองตัวหน้าช่างมันเลยครับเพราะเดี๋ยวแผ่นป้ายจะระเบิดทิ้งอยู่แล้ว อันนี้มี Maiden ครับไปต่อ Maiden เยอะมากนะหมอนี่ ทำเลยไหมน่าจะหมดแล้วป่ะเพราะของเล่นไปน่าจะเกือบครบละ ตัวนี้ลิงก์ต่อครับ ออกเป็นสปิริตครับ แล้วก็เมต่อไหมสปิริตจะ search field ใช่ป่ะล่ะ แต่ field ก็ไม่น่าเล่นเลยว่ะเขาเขาเล่นไปเยอะมากๆแล้วอะ search field ขึ้นมา แล้วก็แปะ field แล้วก็เซตครับ โอ้เซตเยอะนะ เรียบร้อยเต็มสูบเลย วายปกติไม่น่าเซตเยอะขนาดนี้น่าจะแบบเป็นพวกใบทีเด็ดครับตัวนี้เอฟเฟกของสปิริตครับ ชีวิตตัวเองใช่ไหมชุบวายหนึ่งตัว แล้วก็มีต่อป่ะ เพราะบูไอมันตีได้แค่ตัวเดียวเนาะ แล้วก็เอฟเฟกของวิเชตครับ อาทีเริ่มสวยละ พอเขาแปะปุ๊บจะแปะเป็นไอ้บูไออัลติเมทไอ้อัลเทอร์เนทีฟนะ แล้วเขาจะสามารถทีวิวทิ้งครับ แล้วเรียกเป็นไอ้ไทแลนด์ครับ ตัว ขัดลาบของเรานะ ไม่รับผลกับดักครับ แล้วก็ตีออด้วย ทีนี้น่าจะเกลี้ยงหมดบอร์ดนะ เหลือกระต่ายตัวเดียวครับ และพวกกับดักที่ช่วยไม่ได้เลยนะ เพราะมันไม่รับผลกับดักนะ เอฟเฟกต์ field ครับ จิ้มหนึ่งตัวแล้วเพิ่มพลัง ตัวนี้ไม่รู้ทำไมนะ chain chain เหรอ chain ปุ๊บอย่างนี้มันก็จะ negate ป่ะ negate field แล้วก็ระเบิด field ด้วย ก็ ไม่ใช่เรื่องของเรานะ ไอ้ก็ดีครับ เจ็บเบาลงนิดนึง อ่ะ battle เลย ตีครับ ตีใส่เบสบอลนะ ก็ช่วยไม่ได้ครับ แล้วก็เอฟเฟกขึ้นด้วยป่ะ อ่า ถ้าเกิดมีการ์ด การ์ดนี้ต่อสู้ป่ะ เอากระดักมาเซต โอ้แผ่นป้ายอีกแล้วแผ่นป้ายโคตรน่ารำคาญเลย แต่ไม่เป็นไรครับ กระต่ายอยู่เดี๋ยวจิ้มได้เรื่อยๆครับ กระต่ายก็ไม่มีใครถูกทำลายจาก battle ที่เหลือพวกนี้นอนหมดครับ ก็โดนตีนะ เรียงตัว สิ้นใจ แล้วก็ของ argostar เริ่มหมดแล้วด้วย เพราะว่ามันใส่มาน้อยนะ list นี้ อาจจะผิดพลาดนิดหน่อยนะ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยไปหาทางแก้ทีหลัง ไอ้เขียวนี่ก็ดีดไม่ขึ้นด้วย เพราะมันไม่รับผลกับดักนะ ตัวเมสองครับ อ่ะผ่านเลย เข้าเธอครับ จั่วเก่งๆสักตัวดีกว่า จั่วเลย อ่ะได้ขี่ม้าครับ ขี่ม้าก็พอได้นะ ตัวที่เรามี elixir ครับ ก็เดี๋ยวรีมูฟจะเอามาเซตต่อได้ แต่ว่าเอาเป็นใครอ่ะ มันก็เหลือตัวอื่นให้เล่นแบบเยอะแยะเนาะ ใช้เลยแล้วกันนะ รีมูฟครับ เอากับดักแก๊งมาเซต เพราะตัวนี้เรามีลุงทองไอ้หลุมจ้า ลุงทองก็ส่งกับดักแล้วก็เอาขึ้นมา ขึ้นมาจะเป็น สามพันห้าร้อย ครับ น่าจะชนะไอ้ไทยแลนด์ได้นะ ผมหาข้ามเทต่อครับ เป็นแผ่นป้ายครับ แผ่นป้ายก็ที่เก็บเมื่อกี้นะ เขาเลือกที่จะใช้เลยนะ อ่ะพอใช้ปุ๊บ ตรงนี้เราก็ chain ต่อได้ใช่ไหม ถ้า chain ไป Angel Statue ขึ้นไปปุ๊บเนี่ย ก็จะได้ใช้เอฟเฟกของกระต่ายระเบิดหลัง แต่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราดีดใบเซตเพิ่มอย่าใช้เป็นบาสเกตบอลครับ ได้ขึ้นไปเลย เพราะว่า Angel Statue เนี่ยเก็บไว้ได้เป็นแบบไม้หลังๆก็ได้ โดยฝั่งข้าเปิดต่อครับ เป็นใบระเบิดนะ ก็ถึงว่านะเซตเยอะครับ บูอายเวลาเซตเยอะมันก็พวกนี้แหละ คงไม่พ้นเท่าไหร่ ตัวนี้เขาจะได้ระเบิดหนึ่งใบใช่ไหมเขามีบูอายหนึ่งตัวนะ ก็ เดี๋ยวรอดูก่อนแล้วกัน ว่าถ้าเกิดเขาระเบิดไอ้ บาสเนี่ย มันก็อาจจะไม่ได้ดีใช่ เดี๋ยวค่อยเล่นอย่างอื่นต่อก็ได้ หรือถ้าเกิดเขาจิ้มกระต่าย ถ้าจิ้มกระต่ายจะลำบากนะ ตัวนี้ก็ไม่เป็นไรกัน รอดูไปก่อน เพราะไงเรายังเหลือลูกทองไว้เล่นต่อนะ รีซบเลย บวยหนึ่งตัวครับ ระเบิดการ์ดหนึ่งใบ ระเบิดใบเซตเนาะ ไอหมอนี่เราขอบนะ รู้มากนะ เพราะตามหลักแล้วอ่ะ เราควรจะระเบิดพวกใบที่เราไม่รู้มันคืออะไรอยู่แล้วแหละ ตัวนี้บาสขึ้นครับ แล้วก็ได้ดีการ์ดหนึ่งใบ ก็สองใบครับ อะไรก็ได้นะ ดีๆทิ้งไป แล้วก็ไอแผ่นป้ายครับ เอาเป็นวิเชตนะ อยากเล่นจังเลยนะไอหมอนี่ แล้วก็เอฟเฟกของ elixir ครับ เอาไปโจรสลัดนะ เพราะเดี๋ยวเราได้เปิดโจรสลัดชาแล้วก็รีมูฟไอ้นั่นทิ้งได้ ตัวนี้ไปต่อครับ ใช้กระต่ายเลย จิ้มหลังหนึ่งใบครับ ระเบิดไอแผ่นป้ายที่แหละน่ารำคาญนะ โห skill drain แล้วเมื่อตะกี้คือแบบดีดสองใบก็ยังเลือกแบบไม่เลือก skill drain ถ้าเลือก skill drain มาสบายแล้ว ตรงนี้ก็อืมค่อนข้างยากนะถ้าเกิดเราจะเอารอดอ่ะเราจะต้องดันเขียวลงมาใช่เพราะเอฟเฟกต์ดันลงอ่ะมันเป็นเอฟเฟกต์มอนนะเพราะงั้นตรงนี้เดี๋ยวเราดันเขียวลงมาก่อนแล้วกันเอามา save ไว้ก่อนเพราะม่วงมันยังไม่ได้ใช้นะแล้วก็ใช้เขียวครับดันลงมาเลยเพราะตอนดันขึ้นไปครับ skill drain ไม่ส่งผลนะเพราะเป็นเอฟเฟกต์ของกับดักอยู่เราก็ยังพอแบบว่าดีด skill drain ขึ้นได้มั้งหรือดีดการ์ดอื่นก็ได้แต่ว่าดีดไทยแลนด์ไม่ได้นะกระต่ายก็ไม่จิ้มครับน่าเสียดายนะแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วในหลุมครับอ่ะในหลุมเรามีเป็นลุงทองที่เตรียมไว้นะแล้วก็มีเป็นเวทไอเสิร์ฟเพื่อนครับเทคมันว่าที่ว่ายกหนึ่งใบใช่แล้วก็ดีดได้หนึ่งใบครับตรงนี้เราก็ดีดทิ้งพอได้แล้วเดี๋ยวเล่นต่อนิดนึงเอาตรงนี้เดี๋ยวลุยเลยแล้วกันนะลุงทองเก็บไว้เดี๋ยวค่อยเล่นทีหลังครับเพราะเดี๋ยวลุงทองมันจะเพิ่มพลังใช่ไหมเราใช้เวทเลยครับรีมูฟมันแล้วก็ยกหนึ่งใบครับเรายกเป็นม่วงนะแล้วก็ยก skill drain ครับจะเล่นต่อได้เพราะส่วนแผ่นป้ายเดี๋ยวค่อยว่าทีหลังตัวนี้ไปต่อครับใช้เป็นเอลแลนครับ search เลยเป็นลุงทองครับเดี๋ยวลุงทองมันทิ้งใช่แล้วก็ส่งได้หนึ่งใบนะเนี่ยส่งการ์ดใบนี้กับเวทกับดักหนึ่งใบจากมือส่งหนึ่งใบลงหลุมครับแล้วก็ใช้เลยทิ้งครับทิ้งเป็นไอไออะขี่ม้าหน้าเก็บไว้เล่นนะใช้เป็นม่วงแล้วกันเพราะม่วงพวก argostar เราหมดละส่งแผ่นป้ายครับลงหลุมไปเลยแล้วก็ไอไทยแลนด์เนี่ยครับเดี๋ยวเราตีทิ้งได้นะใช้เป็นลูกทองครับส่งเป็นเอลแลนครับเพราะของเริ่มใกล้หมดละไม่ได้ใช้ละเอาขึ้นมือครับแล้วสเปรย์ลงไปเลยพลังก็จะกลายเป็น สามพันห้าร้อย ใช่ไหมแล้วก็ไม่ถูกทำลายจากเอฟเฟกต์การ์ดตีไปน่าจะผ่านนะฝั่งข้ามเหลือใบ save ไปเดียวซึ่งก็คือวิเชตใช่ไหมล่ะตัวฝั่งข้ามไม่น่าจะมีอะไรละในหลุมนะน่าจะทางสะดวกเสร็จปุ๊บเราก็ battle เลยตีครับลูกทอครับใหญ่กว่าลุยเลยเสร็จปุ๊บก็เชอะไรต่อไหมอ๋อถูกทำลายใช่ไหมถ้าเกิดแบบ battle นู่นนั่นก็จะได้เอากระดักมาเซตก็แผ่นป้ายอีกแล้วนะแต่ก็ช่วยไม่ได้แหละเพราะเมื่อกี้เราต้องเคลียร์แผ่นป้ายทิ้งไปก่อนนะแล้วก็ไม่สองครับเพราะจริงลืมบอกกระต่ายตีนะเมื่อกี้ช่างมันละกันเราเซตเป็นไอ้ขี่ม้าครับแล้วก็ไม่มีอะไรทำละพาเลยตอนนี้เอฟเฟกต์ของขี่ม้าในหลุมครับก็รีมูฟมันใช่ไหมแล้วก็เอา elixir ครับมาแปะได้อาทิเพื่อฉุกเฉินครับแล้วได้เปิดปุ๊บแล้วก็ชุบลูกทองในหลุมเมื่อกี้ขึ้นมานอนน่าจะพอได้อยู่พาเลยอาได้เทฝ่ายครับ draw phase นะมีอะไรไหมฝ่ายข้ามเสียของไปเยอะมากนะน่าจะของน่าจะเริ่มหมดแล้วแหละพอนี้ก็ห้าหก turn ป่ะปกติเล่นกับบูไอไม่น่าจะนานขนาดนี้บูไอน่าจะรีบจบนะม้วนเดียวจบอะไรอย่างนี้อาจจะฝ่ายข้ามจั่วครับไม่เชอะไรต่อครับเราก็รอไปก่อนก็ได้นะเพราะที่ของเราค่อนข้างโอเคละมีจิ้มหลังด้วยสบายๆฝั่งข้ามเปิดเป็นแผ่นป้ายครับแผ่นป้ายก็เล่นรัวๆนะใช้ปุ๊บตรงนี้จะสั่งชุบวายหนึ่งตัวครับเรามีโจรสลัดนะครับถ้าเกิดมีพ่อมันอยู่ครับจะได้รีมูฟหลุมหนึ่งใบแล้วก็เปิดขึ้นไปเลย อ่ะพอขึ้นเสร็จปุ๊บ resolve ครับไม่ขัดอะไรนะ เราก็สเปรย์สเปรย์ปุ๊บรีมูฟหลุมหนึ่งใบครับเราก็รีมูฟ เราก็รีมูฟเป็นไอ้บูอายนะบูอายไว้ดากอนครับรีมูฟทิ้งไปเลย ถ้าเกิดเขาถืออยู่บนมืออีกตัวหนึ่งก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง อ่ะตรงนี้ไม่มีอะไรครับเรา chain ต่อครับด้วยกระต่ายครับเดี๋ยวเราจิ้มหลังครับ แล้วก็ตรงนี้แผ่นป้ายมันใช้ไปแล้วครับเราจิ้มใบเซตเลยนะไอ้วิเชตนี่แหละน่ารำคาญนะ เสร็จปุ๊บที่เรารอละสบายละ อ่ะเสร็จเพิ่มครับไม่มีของสู้นะ เมต่อไหมอ่ะดิลงอุลาลาครับน่าจะจบแล้ว ลงปุ๊บไม่มีอะไรครับเราก็รอไปก่อนนะเดี๋ยวรอเราค่อยตี turn เราถ้าเขาไม่ยอมเราก็ค่อยๆเล่นไป ตัว battle ครับ battle เอาอะไรก็ไม่รู้นะพุ่งเข้ามาก็ไม่จบเกมนะพอ life point ยังไม่ถึง อ่ะเรียบร้อยยอมนะ อันนี้ก็เป็น list deck ของ deck ฝั่งข้ามเมื่อกี้นะครับก็เหมือนเมื่อกี้ครับเล่นมันแบบยังงงๆนิดนึงนะเพราะว่ามันเพิ่งเป็นตาที่แบบผสม Eldlich มาใช่ไหมทำให้แบบว่าบางทีมันก็ลืมนะแล้วยิงไม่ได้เล่นมาสองวันเนี่ยลืมไปด้วยว่า field เหลือใบเดียวนะเพราะงั้นอาจจะลำบากนิดนึงแต่ว่าเล่นไปเรื่อยๆน่าจะเริ่มชินแหละพอ deck มันก็เล่นต่อได้เยอะใช่ปะล่ะเมื่อตะกี้ถ้าเกิดเป็น argostar ล้วนเนี่ยสู้ไม่ได้นะน่าจะแตกไปตอนแรกๆแล้วตัวนี้ deck ฝั่งข้ามครับก็เป็น Blue Eyes Primite ครับถือว่าโชคดีนิดนึงนะที่ฝั่งข้ามแบบไม่มี Primite นะน่าจะขึ้นแต่ Blue Eye ครับแล้วเราก็ตัดของได้ประมาณนึงด้วยทำให้ฝั่งข้ามเล่นอะไรไม่ค่อยได้นะตัวนี้ main deck ครับใบแรกเป็น Blue Eye ครับเป็นเวเลอร์ล็อกเบิร์ดเซดครับแล้วก็เมเดนนะแม็กซี่อุซากิอุระละเบริล แมกนามัส นิบิลุอันนี้เป็นวิเชตนะฝั่งข้ามพยายามใช้มากๆนะแต่เราจิ้มทิ้งหมดเลยนะไม่ใช้ แล้วก็เวสเปย์ Blue Eye ครับฟิล ลอดี้โรดดิลบีมไอเป็นอิมเปอร์สามครับแล้วก็โดมินัสเพิร์ดนะโหดอกแรกนี่โดนเนี่ยไม่กะว่าจะโดนนะกะว่าโดนอุระละแต่ว่าโดนเพิร์ดมันก็ ก็มีโอกาสจะโดนเหรือสมัยนี้นะแล้วก็กระดักระเบิดการ์ดครับแล้วก็เป็นสกิลเดนไอ้สกิลเดนเนี่ย ก็ไม่คิดว่าจะมีคนแบบเอามาเล่นนะแต่ว่าพอดูเรื่อยๆเงี้ยมันก็มีคนเล่นอยู่เรื่อยๆนะสกิลเดนอ่ะสุดท้ายก็แผ่นป้ายครับแผ่นป้ายก็วนมาเรื่อยๆนะตรงเมื่อตะกี้ครับตอนเล่นอ่ะอาจจะจังหวะผิดบางจังหวะด้วยนะถ้าเกิดทำดีๆฝั่งข้ามอาจจะไม่ได้เอามาเซตเยอะขนาดนี้ก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวค่อยๆแก้กันไปแล้วกันเนาะ extra ก็เป็นพวกบูอายครับมันจะค่อนข้าง fix นะบูอายก็เล่นประมาณนี้แหละก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ argostar Eldlich นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ